วันนี้เรามาแกะกล่องของน่าใช้อีกตัวหนึ่ง จริงๆก็ออกมาสักพัก ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ BeeBest FZ101 เป็นไฟฉายอเนกประสงค์ รูปร่าง ทันสมัยสไตล์โมเดิร์นเลย แกะกล่องดูกันหน่อย ว่าเขาจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ แกะยากเหมือนกัน พอเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะพบ คู่มือเป็นใบแผ่นพับแบบนี้ ไม่มีภาษาอังกฤษนะมีแต่ภาษาจีนบอกถึงอุปกรณ์อะไรต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ยากครับ อยากอ่านจริงๆก็ส่องเอา ดูรีวิวก็ได้เดี๋ยวผมสรุปให้ ไม่ต้องแปลไม่ต้องอ่าน ทางนี้ก็จะมีแพ็กเกจ สินค้าที่เข้ามาอยู่ในเครือ Xiaomi เนี่ย Xiaomi เขาจะต้องมีส่วนร่วมในการ วางคอนเซปต์ในการออกแบบอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ นี้มีสาย USB Type-C เส้นสั้นๆมาให้ ตัวนี้เป็นจับกับจักรยานนะครับ Bike Holder ในกล่องก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ทรงคุณค่าหน่อยผมว่าตัวนี้ Diffuser นะครับ ตัวกระจายแสง เขาเรียกชื่อว่า Camp Lamp เอาไว้เป็นตะเกียง หรือว่าเวลาเราไปแคมป์อะไรพวกนี้ฮะเขาจะตั้งชื่อมาเลยว่า Camp Lamp เป็นพลาสติกเนื้อดีนะครับ ต่อมาก็ถึงตัว พระเอก รูปทรงคลาสสิกเลยนะครับ เป็น torch เป็นแท่งเป็นกระบองธรรมดาแบบนี้เลย ตรงนี้เขียนไว้ว่า Type C ชาร์จด้วย USB Type C แน่นอนครับก็ต้องเปิดตรงนี้แหละ เป็นจุกคล้ายๆ จุกยางซิลิโคน เอาสาย Type C เสียบลงไป ก็ชาร์จตรงนี้ได้เลย หัวปรับซูมได้ ซูมลำแสงได้ แล้วก็สวิตช์ เป็นสวิตช์ท้ายกึ่งสัมผัสกดลงไปมันจะมี ไฟเช็คสถานะแบตเตอรี่ให้เราแป๊บหนึ่งก่อน กดค้างไว้แป๊บหนึ่งก็จะติด แล้วก็กดสั้นๆ จะเปลี่ยนการเปลี่ยนโหมด อันนี้เป็น strobe ใช้ส่งสัญญาณกันได้ดี กดอีกทีหนึ่งเป็น SOS นี่เข้าโหมด SOS อยู่ กดอีกทีหนึ่งกลับมาที่ low สุด จาก low สุดกดไป medium high สรุปว่าเขามีอยู่ 6 โหมดด้วยกัน แต่เขาไม่บอกมาอยู่ดีว่าที่โหมดไหนกี่ลูเมน Google Translate ส่องดูอย่างนี้นะครับ Low Medium High Extreme Strobe SOS โอเค พอได้ใจความอยู่ หัวปรับซูมได้ สวิตช์ตัวนี้เป็นกึ่งสัมผัส FZ101 BeeBest Zoomable Flashlight Design by BeeBest โอ้โรงงานเขามีมาตั้งแต่ปี 2004 แล้ว BeeBest เนี่ย แต่ว่าเพิ่งจะมาเคยได้ยินตอนที่มาเข้าร่วมขบวนการกับ Xiaomi นี่เอง หน้าเลนส์ก็เป็น convex เป็นเลนส์นูนเพื่อเกลี่ยแสง lanyard มาอีกแล้ว เหมือนรุ่น 2,000 ลูเมนของ Nexu เลย เป็น ยางมันไม่ work เลย ยิ่งเวลามีเหงื่อออกโอ้ใส่ยากถอดยากมากก็อันนี้แล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไป แสงเกลี่ยเป็นวงสวยงามเลยก็ให้สีที่กำลังสบายตาเป็นแสงขาวแต่ติด warm นิดๆอันนี้ดูคร่าวๆสภาพแสงตรงนี้ก่อนถ้ากว้างสุดเนี่ยก็กว้างพอสมควรเลยไฟฉายซูมครับเขาออกแบบมาให้ใช้งานเป็นวงกว้างอยู่แล้ว เปิดไว้สักพักหนึ่งก็ยังไม่ร้อนมากชาร์จเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ สายชาร์จของผมเองแล้วกันของเขาเส้นมันสั้นไปไม่ถนัดใช้สาย type-c ไม่ต้องมาเล็งด้านบนด้านล่างมันเดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ power bank ให้มันเริ่มจ่ายไฟ เข้ามาแล้วสถานะเป็นไฟแดงติด ดูสถานะการชาร์จจ่ายไฟ 5 โวลต์มาชาร์จได้ที่ 984 มิลลิแอมป์985 มิลลิแอมป์ประมาณนี้ค่อนข้างแรงเร็วทีเดียว ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 18650 built-in ระหว่างที่ชาร์จไปนี่เราก็ดูสเปคกัน FZ101 คือชื่อรุ่นแบตในนี้จะใส่มาเป็น 2,600 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิที่ใช้ในการทำงานอยู่ระหว่าง -20 ถึง 50 องศาซี ขนาด 28 นะความ diameter เนี่ย 28 มิล ยาวสุดๆเลยเนี่ย141 มิล runtime ก็คือถ้าเปิด low สุดเนี่ย 2,375 นาที ถ้า medium 250 นาที high 107 นาที ถ้า extreme สูงสุดคือ 50 นาที Distance คือระยะส่องไกลหวังผลเนี่ย 365 เมตร เดี๋ยวเราดูว่าตอนชาร์จเนี่ยมันเปิดติดไหม ตอนชาร์จก็เปิดติด ติดทุกโหมดด้วย ก็ตามคอนเซปต์ของไฟจักรยาน บางทีเราเจอทริปยาวๆทริปไกลๆ ปั่นยังไม่จบเลยอีกตั้ง 40 กิโลกว่าจะถึง ไฟฉายแบตหมดทำไง มี power bank ต่อ power bank ใช้ไปก่อนได้นะครับ ตรงนี้มีรู เล็กๆ 2 รูเอาไว้คล้อง lanyard คือเขาไม่มีสันไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรมาเลยก็ดีเหมือนกัน แล้วแต่นะถ้าคนชอบสไตล์เกลี้ยงๆอย่างนี้ก็จะ รู้สึกว่าโอเคกับมันเลย ก็เดี๋ยว ขอชาร์จสักพัก เดี๋ยวเราไปลองแสงกัน ตอนนี้เราลองดูตัวนี้ก่อนฮะ ตัว Diffuse โคมเทียนโคมตะเกียงเขาที่เขามีชื่อว่า Camp Lamp นี่นะ อยู่โหมดไหนก็ไม่รู้ตอนนี้อ่ะ น่าจะ High สุดละ อ่ะอันนี้ Extreme เมื่อกี้เห็นความแตกต่างของ Extreme กับ High แล้ว เมื่อกี้ยังไม่เห็นเพราะว่าแบตมันไม่ได้ชาร์จมาจากโรงงาน ก็ใช้เป็น ตะเกียงเป็นโคมเทียนได้เลย แสงขาวสวยงามให้ดูนะครับ สว่างมาก ตั้งวงทำกับข้าวสังสรรค์กันหน้าเต็นท์ได้สบายๆ ถ้าเราเปิดแค่ low ดับไฟให้หมดเลย อันนี้คือเปิด low low นี้อ่านหนังสือได้นะครับ สบายๆ ประมาณนี้เลย ไม่จ้าจนกระทั่งแสบตา นี่เปิด low เปิด medium ก็จะต้องไกลกว่าหน่อย แสงจะ กว้างเหมาะสำหรับห้องพักขนาดกว้างหน่อย จะสว่างทั่วห้องเลย นั่งทานข้าว 4-5 คนเนี่ย medium พอเลยนะ ขอเวลาชาร์จสักครู่ครับ เดี๋ยวออกไป ลองแสง outdoor ข้างนอกกัน เราจะมาทดสอบไฟฉายของ Xiaomi BeeBest FZ101 กันในระยะ 15-16 เมตรเนี่ยจะให้แสงเป็นยังไง อันนี้ที่โหมด low zoom ไปสุดเป้าหมาย 15 เมตร อันนี้ low สุดเลยนะ ที่เขาบอกว่า runtime ได้ถึง 40 ชั่วโมงตัวนี้ กดอีกทีหนึ่งไปที่ medium แสงประมาณนี้แล้วก็อันนี้ zoom ออกมากว้าง zoom กว้างสุดที่ medium นะครับประมาณ 500 ลูเมน ต่อมา อันนี้เป็น high กว้างสุดแล้วก็ high zoom สุดจ้ามากเลยดูแบบ มองไม่เห็นรายละเอียดเลยมันจ้าเกิน อีกทีหนึ่งไปที่ Extreme นะก็ได้ประมาณนี้นะครับ ไฟฉายซูม 1,000 ลูเมนกับไฟฉายแรงสูง 1,000 ลูเมน ลูเมนจริงต่อลูเมนจริงด้วยกันเนี่ย มันเข้มข้นสู้ไฟฉายที่ไม่ซูมไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไฟฉายพวกนั้นเขาก็จะเสียเปรียบตรงที่ว่าเขามีสปอตจ้าตรงกลาง เวลาใช้ขี่จักรยานหรือเวลาใช้ชมสถานที่ต่างๆเนี่ยมันจะจ้าอยู่ตรงกลางที่เดียวข้างๆมันจะไม่ค่อยสวยนะดูแล้วรำคาญตาดูแล้วบางทีใช้ขี่จักรยานเนี่ยไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำไปแล้วก็อุณหภูมิของเขาเนี่ยที่ไฮไม่ค่อยร้อนแล้วลำแสงนี่สวยเลยเดี๋ยวผมจะลองส่องไปที่ ตึกข้างหน้านู้นนะครับที่เห็นตึกขาวๆใหญ่ๆนี่คือระยะ 250 เมตรอันนี้ zoom แคบสุด zoom แคบสุดแล้วแสงก็ไม่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปไส้หลอดเหมือนกับตัวอื่นอุณหภูมิสีของแสงเขาก็ประมาณ 5,500 5,500 เคลวินยังไม่ถึงกับขาวสนิททีเดียวจะติด warm ๆนิดๆถ้าเป็นแสงแดดเนี่ย 5,500 นี่คือ daylight แล้วแต่ถ้าเป็นแสงจากแสงประดิษฐ์เนี่ย 5,500 ยังติด warm นิดๆลองดูที่ระยะ 25 เมตรบ้างนะครับต้นไม้ใหญ่ข้างหน้านี่ลำแสงสวยเหมือนกันนะตัวนี้เอาไว้ถ่ายเป็น foreground ของพวกถ่ายทางช้างเผือกที่ low 25 เมตรนี่แทบจะไม่ถึงเลยนะถ้าที่ medium ถึงแล้วนะครับ high ก็ถึงแล้วได้ประมาณนี้นะที่ high ลองดูที่ extreme extreme นี่เข้มเลย 25 เมตรนี่เข้มมากเลย extreme ในระยะประมาณ 40 เมตรข้างหน้าอันนี้นะครับซูมไว้ไม่สุดนะฮะที่ประมาณ 50 เมตร 50 เมตรเนี่ยสว่างกว่าไฟหน้ารถซูมกว้างสุดนี่กว้างมากเป็นเลนส์กระจายแสงที่เกลี่ยแสงได้กว้างมากก็เหมาะสำหรับใช้ในทริปในการเดินทางเป็นกลุ่มใหญ่ๆทีนี้ในมุมมองของคนทั่วๆไปถ้าเกิดเขาจะใช้งานก็ส่วนมากก็จะใช้แค่ ระดับ medium เนี่ยฮะหวังผลได้พอสมควรแล้วอันนี้ medium ที่ประมาณ 20 เมตรแล้วก็ zoom กลางๆนะไม่ได้ zoom กว้างสุดอันนี้คือ zoom กว้างสุดอันนี้คือ zoom แคบสุดของ medium ในระยะที่ใช้งานทั่วๆไป 500 ลูเมนเนี่ยผมว่ากำลังน่าใช้ที่สุดแล้วอย่างขี่จักรยานเนี่ยในสายตาผมเนี่ยนะผมเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้อายุเยอะแล้วใกล้จะ 60 แล้วก็รู้สึกว่าแค่ medium เนี่ยใช้ขับขี่จักรยานตอนกลางคืนเนี่ยกำลังดีที่สุดแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมถือไฟอยู่ในระดับประมาณแฮนด์จักรยานเนี่ยนะเห็นได้ในทัศนวิสัยที่เราสามารถ control รถได้สบายๆ 5-6 เมตรเนี่ย medium ยังแรงไปด้วยซ้ำไป BeeBest FZ101 ก็จัดว่าเป็นไฟฉายที่เหมาะสำหรับใช้เดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งมากๆ ที่เป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยหนึ่งเลยคือราคาถือว่าถูกมากสำหรับสเปคขนาดนี้ที่ไม่เกินพันนะจุดเด่นอีกข้อหนึ่งที่ตามมาก็คือหลอด XPL High ตัวนี้ไม่ธรรมดาคุณภาพที่โอเคเลยไอ้เรื่องดีไซน์เรื่องรูปแบบเนี่ยผมไม่ขอพูดว่าเป็นจุดเด่นหรือเป็นข้อสังเกตแล้วกันเพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบเรื่องของ interface เรื่องของโหมดอะไรนี้ก็ อย่างที่เห็นนะฮะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ก็เป็นโหมดธรรมดาเหมือนที่ไฟฉายเขาควรจะมีทั่วไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เขาชาร์จไปใช้ไปได้พร้อมๆกันเนี่ยช่วยแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยข้อดีข้อเด่นอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือไอ้เจ้า Camp Lamp ตัวนี้มัน work จริงๆโดยเฉพาะในสายตาของคนถ่ายภาพอย่างผมเนี่ยผมเล็งไว้แล้วว่าผมจะใช้อะไรกับมันบ้างจุดเด่นอีกตัวหนึ่ง ไอ้ที่แถมมาให้นี้ไม่ได้เสียเปล่าเลยเพราะว่าหา เมาส์ GoPro ใช้ง่ายมากจับจักรยานหรือจับขาตั้งกล้องจับอะไรก็ได้ที่เป็นเมาส์ GoPro ต่อยอดได้เยอะนะครับถ้ามีไอ้ตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเรื่องของข้อดีก็บอกไปแล้วว่าวัสดุดูหรูหราดีอะไรดีเนี่ยทุกอย่างเลยดูคลาสสิกไฮโซมาก ข้อสังเกตบอกไปหลายจุดแล้วเหมือนกันนะครับก็คืออันแรกเลยเรื่องของไอ้เจ้าตัวนี้ที่มันไม่สามารถที่จะปรับไปไว้ทิศทางอื่นได้กลัวถ้าเวลามันขาดแล้วมันจะ ต้องอะไรหาอย่างอื่นมาปิดแทนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าของเดิมเขาแล้วนะแล้วก็ ตรงข้างหน้านะครับตรงข้างหน้าตรงเลนส์เนี่ยอยากให้เขามี ยืดออกมากาดยืดออกมาอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าส่องด้านข้างจะเห็นถ้าจะเห็นว่าส่วนโค้งสุดของเลนส์เนี่ยมัน เกือบจะเสมอกับขอบ ตรงนี้ละนิดเดียวเองเนี่ย นะครับฉิวเฉียดมากอันนี้ก็คือข้อที่ถ้าจะเอาไปใช้ต้องระวังตรงนี้หน่อยเหมือนกันเพราะว่าเลนส์พวกนี้ถ้าเสียแล้วก็เปลี่ยนยากแหละแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ runtime เยอะ 2,600 มิลลิแอมป์ก็ โอเคเลยเพียงพอต่อการใช้งานชาร์จ Type C นี่ ดีมากๆโอเคนะครับก็ในราคาไม่เกิน 1,000 บาทเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับไฟฉายอเนกประสงค์แคมปิ้งท่องเที่ยวเดินทางได้หลายอย่างจักรยานถ่ายภาพ ได้ครบถ้วนเลยขอบคุณที่รับชมนะครับรบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ